สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ทุกๆคนเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาขอทำขออนุญาตทำคลิปอ่านไพ่ random เช่นเคยนะครับ เป็นคลิปที่เพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์นะครับว่าอยากจะให้ทำคลิปในหัวข้ออะไรเนาะ คลิปนี้ก็มาจากในคอมเมนต์นะครับ คือ ในชาติภพนี้คุณเกิดมาเพื่อทำงานด้านใดนะครับ ที่เป็นสายด้านจิตวิญญาณนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าไพ่จะเล่าเรื่องออกมายังไง แล้วก็มี ที่ให้ทำในหัวข้อเอ่อจะรู้ยังไงว่าพลังงานเสถียรนะครับ ก็ตอบเลยแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้ทำเป็นคลิปเนาะ ก็คือ จะรู้ได้ไงว่าพลังงานเราเสถียร สิ่งที่มากระทบนะครับ สิ่งใดที่มันมากระทบเรา แล้วเราไม่ทุกข์กับมัน ไม่ไหลไปกับมันนะครับ ไม่ถูกมันฉุดรั้งกดดึง นะครับ อืม เราเฉยกับมันได้ เราเป็นสภาวะของผู้ดูผู้มองนะครับ ได้ นั่นคือพลังงานเราเสถียรนะครับ อืม แล้วก็จะทำยังไงให้พลังงานเราเสถียรเนาะ ก็ กลับมาฝึกจิตนะครับ อยู่กับปัจจุบัน นะครับ เห็นสิ่งที่เราเคยไหล สิ่งที่เราเคยทุกข์นะครับ ว่ามันสอนอะไรนะครับ อืม บางคนเจอซ้ำๆๆจนมันชิน จนมันเข้าใจ จนมันชินชานะครับ อืม ได้หมดเลย นะครับ มันต้องเห็นน่ะ เออ มันต้องเข้าใจนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ก่อนอื่นก็ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของผมและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้การเปิดครั้งนี้เป็นอย่างถูกต้องแม่นยำเป็นแผนที่เป็นไกด์ไลน์กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อย และถ้าหากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค งั้นขอดูความเป็นคุณหน่อยนะครับ สักห้าใบ ไพ่มีอะไรจะบอก นะครับ อืม จะเป็น พรสวรรค์สิ่งที่ชอบพลังงานหรือใดๆก็ได้ นะครับ ห้าใบ เอาอยู่ in control นะครับ คีย์ คีย์ขึ้นมาบ่อยมากเลยเนาะ งานฝีมือ อุดมสมบูรณ์ แล้วก็เจ้าสำราญ ความเป็นคุณ มันเหมือนคุณเป็นคนที่ทำ ทำอะไรแล้วทำละเอียดอะ ใส่ใจในทุกรายละเอียดนะครับ อืม ทั้งทางโลก ทาง ทุกสิ่งที่คุณให้ความสำคัญกับมันอะ คุณ ใส่รายละเอียด ใส่ใจกับมัน นะครับ อืม ตั้งอกตั้งใจ ละเมียดละไม นะครับ บางคนทุ่มพลังงานลงไปกับสิ่งที่ทำนะครับ เออ มันเป็นกุญแจอ่ะ มันเป็นกุญแจให้ ให้สิ่งที่คุณทำมันสำเร็จ มันลุล่วง มัน มันอุดมสมบูรณ์ คุณสังเกตว่า บางทีงานที่ควรคนอื่นเนี่ย เขา เขามองว่า ทำแค่นี้พอ แต่คุณ หาข้อมูลมากกว่านั้น คุณลงดีเทลกว่านั้น คุณ เหมือน เอ่อ ไม่ทำแบบ ลวกๆ ชุ่ยๆ ไม่ นะครับ งานชิ้นไหนก็ตามที่คุณได้จับ เออ คุณมีแผน หนึ่ง สอง สาม รองรับหมดนะครับ อืม มันเหมือน ไม่ว่าจะได้รับกุญแจไหนมา ได้รับงานไหนมา ได้รับบทบาทไหนมา คุณเอาอยู่ นะครับ เออ โปรเจกต์ใหญ่ งานใหญ่ งานเล็ก งานน้อย งานสำคัญ คุณเอาอยู่หมดนะครับ อืม คุณเป็นคนใส่ใจในรายละเอียด นะครับ เออ มันไม่ใช่การเรื่องมากหรือการ เอ่อ ดูเยอะไม่ใช่นะครับ แต่เป็นการโฟกัส การให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับ มันเหมือนคุณจริงจังกับเรื่องงาน แต่พอเวลาเป็นเรื่องพักผ่อนนอกเวลางาน นอกสิ่งที่คุณ ทำเนี่ย คุณก็ ดูรีแลกซ์นะครับ enjoy เจ้าสำราญ เข้าสังคมได้ ดื่ม นะครับ อืม คุณจัดเรียง เวลา จัดเรียงสถานการณ์ เอ่อ ให้ความสำคัญเป็นกับสิ่งที่คุณ ทำแต่ละอย่างนะครับ อืม ดูดี นะครับ ประมาณนี้ บางคนนะ เห็นคุณในตอนที่ ที่ทำงานอ่ะ ก็คิดว่าแบบ เออ จะเป็นสไตล์นี้ แต่พอเราคุณไปเที่ยว ไปพักผ่อน มันเหมือนคุณเป็นแบบอีกคนนึงเลยอ่ะ นะครับ เออ ประมาณนี้นะ ความเป็นคุณ ถ้าถามว่าตรงหัว หัว เอ่อ ชื่อคลิปอ่ะ นะครับ ว่าคุณทำงานด้านใดอ่ะ ผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นงานด้านไหนนะ มันเหมือนคุณเอาอยู่อ่ะ นะครับ คุณทำด้วยความตั้งใจละเมียดละไม แต่เดี๋ยวให้ไพ่ดูเนาะ ว่ามันคืออะไร นะครับ โอเค ขอดูหัวข้อเลย ในชาติภพนี้คุณเกิดมาทำงาน ด้านใดนะครับ ในสายด้านจิตวิญญาณ นะครับ ขอบคุณที่ส่งหัวข้อมานะครับ ว่าให้ทำอะไรดีเนาะ ชาติภพนี้คุณเกิดมาทำงานด้านใดขอห้าใบ จากหน้าไพ่นะ คุณเกิดมาทำงานด้านใดในสายทางด้านจิตวิญญาณ หนึ่งเลยเป็นผู้ช่วยเหลือนะครับ ผู้ช่วยเหลือผู้เยียวยา นะครับ มันเหมือน ใครที่ทุกข์นะครับ เจอสภาวะใดก็ตาม ถ้ามาหาคุณอ่ะ คุณพร้อมจะชี้แนะชี้ทางให้เขานะครับ เออ บอกทางออกให้เขาได้ อืม เขาทุกข์ เขามองไม่เห็นทาง เขาอยู่ในห้องที่มันมืดอ่ะ แต่คุณเป็น แต่คุณสามารถชี้ ประตู ชี้แสงสว่างให้เขาเห็นได้นะครับ นั่นก็คือปัญญาคำพูดของคุณนะครับ มันเหมือน จิตวิญญาณของคุณอะสะสมมาทางด้านนี้เยอะ อาจจะเป็นโอโซก็ได้นะครับ จิตวิญญาณเก่าแก่ เดินทางมาเยอะ บทเรียนเยอะนะครับ ทำให้คุณ มันเหมือนตกผลึกอยู่ในตัวคุณอะ คุณจะเข้าใจความรู้สึกของคน ความทุกข์ของคนนะครับ และแนะนำเขาได้ คุณทำงานร่วมกับแองเจิลด้วยนะครับ คุณรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ นะครับ เออ ชี้ทางสว่างให้เขา ชี้ทางออกให้เขา มันเหมือนกับทางออกเนี่ย เป็นทางออกที่ยกระดับ พลังงานของเขา ยกระดับจิตวิญญาณของเขา มันเป็นความเบา อืม บางคน คือแค่มันไม่ได้เหมือนว่าคุณต้องยิ่งใหญ่หรือไป ไปทำอะไรที่มันเยอะ คุณแค่มีช่องทางหรือ ไม่ว่าใครเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัว ใครก็ตามเลยนะครับ คุณสามารถให้คำแนะนำเยียวยาเขานะครับ คำพูดของคุณน่ะ มันน่าเชื่อถือ มันมีพลังคุณ เพราะว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่ใส่ใจกับคนตรงหน้า เป็นใส่ใส่ใจกับคนที่ ใส่ใจกับสิ่งที่ทำอ่ะ พอเราคุณให้คำปรึกษา ให้การเยียวยา คุณ คุณจะใช้คำพูดเป็น นะครับ อืม คุณจะรู้ว่าคำคำนี้ แสดงออกแบบนี้นะครับ พูดเวลานี้มันเหมาะสม เออ มันทำให้เขาคลายปมได้บางอย่าง เหมือนคุณเป็นผู้มอบกุญแจอะนะครับ ไม่ว่าใครที่เข้ามาปรึกษาคุณจะทุกข์แค่ไหน จะเจ็บปางตายแค่ไหนอ่ะ คุณเอาอยู่หมด อืม คุณปลดล็อกเขาได้นะครับ คุณปลดปลดล็อกเขาได้ อืม ไม่มีอะไรที่ คุณทำไม่ได้ พอเวลาคุณ คุณโหมดจริงจังอ่ะ คุณดูน่าเชื่อถือเลยนะครับ แต่พอเวลาที่ ที่เจอที่มันแบบซีเรียส คุณก็รีแลกซ์ได้ คุณสามารถให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ โดยที่คุณก็วาง ข้อมูลที่คุณรับมา บางคนทุกข์มากนะครับ เออ แต่พอเวลาให้คำปรึกษาเนี่ย สำหรับบางคนอ่ะ เขาเก็บมาคิด เก็บมาเครียดเอง ให้คำปรึกษาคนอื่น แต่ตัวเองมันเหมือนข้อมูลไหลเข้ามาที่ตัวเอง ความ เอ่อ พลังงานของเขาอ่ะ ถูกคุณดูดซับเอาไว้ แต่คุณไม่ คุณจัดการเป็น นะครับ คุณวางเป็น เออ นั่นแหละ ผู้เยียวยาที่แท้จริงนะครับ คุณให้คนอื่นเบา แต่คุณก็ เบาไปด้วย คุณ คุณไม่จำเป็นจะต้องดูดซับพลังงานของเขาเพื่อให้เขาเบา พอจะเห็นภาพไหมครับ อ่า นี่แหละ ชาติภพนี้นะครับ อันนี้คือสำรับนี้นะ นะครับ มันไม่มีอะไรบังเอิญนะครับ คุณลองสังเกตดูว่า บางทีคุณให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะกับคนอื่นไปอ่ะ คนอื่นมักจะเชื่อ มักจะเชื่อในสิ่งที่คุณพูดไหม คำพูดของคุณมันมีน้ำหนักหรือเปล่านะครับ อืม บางทีถ้าเขาไม่เชื่อเนี่ย เขาก็จะมาบอกกับคุณทีหลังว่า รู้อย่างนี้น่าจะเชื่อคุณ นะครับ อืม ครั้งต่อไปคุณพูดอะไรเขาก็จะเชื่อนะครับ เออ มันเป็น มันเป็นเหมือน คุณรับมีดมาเยอะ คุณรับสิ่งเหล่านี้อะนะครับ เออ คุณเจอมาเยอะประสบการณ์ของคุณ คุณเลยชี้แนะ คุณเลยให้คำปรึกษาให้ทางออกคนอื่นได้ นะครับ อืม ให้ไม่ใช่แค่ให้เพื่อให้เขา บางคนให้แล้วก็เหมือนแบบระเบิดให้เขาแบบ ทะลักออกมาแต่มันไม่ได้หลุดออกจากใจเขาไม่ได้เบา นะครับ แต่คุณน่ะ ให้แสงกับเขาให้ปัญญากับเขาให้ทางออกกับเขายกระดับ เขาไปด้วยในตัว เออมันเหมือนพลังงานของคุณไปกระตุ้นให้เขาหลุดจากปมบางอย่าง นะครับอืมอันนี้นะ สายเยียวยา โอเค งั้นขอดูว่าทำไม ทำไมคุณถึงอืมไม่เอาให้ไพ่บอกแล้วกันเนาะ ผมไม่รู้จะถามยังไง เพราะคุณคุณเจอมาเยอะอ่ะคุณเป็นจิตวิญญาณที่เหมือนเก่าแก่ มีองค์ความรู้ทางด้านนี้ขอให้ไพ่บอกเพิ่มแล้วกันว่ามีอะไรจะบอกหัวข้อนี้เนาะ ขอห้าใบนะครับ พอเวลา พอเวลาคุณฝึกจิตคุณยกระดับอะนะครับ มันเหมือนกับ พรสวรรค์ตรงนี้นะครับ ศักยภาพตรงเนี้ย มันเปิดออกนะครับ มันเปิดออก มันถ้าเป็นทางพลังงานเนี่ย การสัมผัสพลังงานของของ คนที่เข้ามาหาคุณน่ะ มันจะชัดนะครับ บางคนมาด้วย ด้วยความทุกข์เนี่ย คุณจะรู้สึกได้เลยนะครับ มวล มวลพลังงานของเขาอะนะครับ มันเหมือนกับคุณปฏิบัติ คุณสะสมมาทางด้านนี้ด้วยนะครับ ญาณ มันมีญาณ มันมี เอ่อ พลังงาน มีจิตวิญญาณที่มันยกระดับขึ้น นะครับ มันเหมือนกับ ส่งเสริมคุณน่ะนะครับ ในสิ่งที่คุณทำ นะครับ เออ บางคนไม่เข้าใจคุณนะ ไม่เข้าใจคุณ บางคน เอ่อ คุณแนะนำไปอ่ะ ถ้า ถ้ามันไม่ใช่วาระของเขาอ่ะ เขา เขาไม่เข้าใจ นะครับ เออ อาจจะมีคำพูดนะครับ มากมาย เช่น เอ่อ โลกสวย หรือใดๆอ่ะ ที่มอง มองคุณ นะครับ อืม คุณอโหสิให้หมด นะครับ มัน มันเหมือนเราไม่จำเป็นจะต้องไป ไปอธิบาย ไปสาธยายความเป็นเราให้ใครฟังนะครับ เออ ใครเข้ามา ใครเลือกฟัง ก็อยู่ที่คนนั้น ถึงวาระของเขา นะครับ อืม บางคนเขาไม่ถูกจริตกับการแนะนำใน ในแบบนี้นะครับ อืม ถูกดึงถูกรั้ง นะครับ ก็ปล่อยไปเวเขาไป อย่างเงี้ยเนาะ นะครับ อืม คุณเหมือน คุณเหมือนเอาความเบาของตัวเองเป็นหลักก่อนนะครับ อืม แล้วก็ไม่ได้เสนอตัวว่าจะต้องไปไปเยียวยาใคร ไม่ได้แสดงว่าตัวเอง ทำอะไรได้ ไม่นะครับ อืม เหมือนคุณแค่ แค่ใช้ชีวิตของคุณ อยู่ในช่องทางของคุณ เยียวยาผู้ที่เข้ามาหาคุณนะครับ ด้วยศักยภาพที่มี ที่พอจะแนะนำ ที่พอจะบอกได้เนาะนะครับ อืม โอเค ขอดูเพิ่ม มีอะไรจะบอกอีกไหม ห้าใบเนาะ เกษียณสุข ล่อลวง นักการเมือง คู่เสริม คู่โสด แล้วก็มา และที่ไพ่สำหรับนี้บอกนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะนะครับ คุณทำเลยนะครับ เพราะทุกการ ทุกการกระทำของคุณนะครับ มันล้วนเป็นประสบการณ์นะครับ มันปูไปสู่เส้นทางต่างๆนะครับ อืม ดังนั้นการมีอยู่ของคุณนะครับ การขัดเกลาของคุณน่ะ มันมีผลต่อมวลรวมของสนามพลังงานรวมนะครับ คุณ พลังงานคุณเปลี่ยนนะครับ คุณก็สะ คนรอบข้างของคุณน่ะ เขาจะเห็น เขาจะต้อง เขาจะอยากรู้ เขาจะเปลี่ยนตามนะครับ สำหรับคนที่ถึงพร้อมที่เข้ามาหาคุณนะครับ เออ ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าหรือไล่ล่าว่าฉันจะต้องเป็นอะไร ให้ความสำคัญกับอะไร หรือตัวเองมีความสำคัญไหม ไม่ แค่มีคุณอยู่นะครับ เออ ทุกอย่างมันจะถูกจัดสรร มันจะเป็นจิ๊กซอว์ คุณเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ของสนามมวลรวมนะครับ อืม ขัดเกลานะครับ เพราะคนที่เข้ามาสู่เส้นทางการฝึกจิตนะครับ เขาก็ต้องเห็นตามความเป็นจริง เห็นซึ่งการล่อลวง ยกระดับ โปรเทคตัวเองไปนะครับ เออ ตั้งแต่ละเอียด ตั้งแต่หยาบไปจนละเอียดนะครับ อืม คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณ ในศักยภาพของคุณ ในความสามารถของคุณมันแสดง ณ ช่วงเวลานั้นๆ ที่มันเหมาะสมนะครับ อืม เหมือนคุณไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับ คุณโพ คุณการมีอยู่ของคุณน่ะ คุณฝึกเพื่อตัวเองนะครับ เพื่อการไม่ถูกล่อลวง ไม่ถูกดึงด้วยตัวเองนะครับ แต่คนที่เข้ามาหาคุณน่ะ คุณสามารถเอาสิ่งที่คุณมีไปเยียวยาไปให้ทางออกเขานะครับ มันเป็นผลพลอยได้จากการที่คุณทำเพื่อตัวเองนะครับ ถึงบอกว่าการมีอยู่ของคุณนะมันส่งผลกับรอบข้างนะครับ แม้แต่คุณไม่ได้ไปตั้งเป้าหมายว่าจะไปช่วยใครก็ตาม ดังนั้นน่ะ จักรวาลนะครับกำลังบอกว่า อยู่ให้มีความสุขนะครับ อืม สนุกไปกับชีวิต ทุกสิ่งล้วนเป็นประสบการณ์นะครับ ไม่ว่าจะสะไม่ว่าจะสถานะไหนนะครับ อ่า คุณเป็นได้หมด อิสระเจตจำนงเสรี นะครับ อยู่ที่คุณเลือก อืม ประมาณนี้ อ่า ขอดูสิบใบหน่อย Celtic Cross มัน มันเป็นไปได้หมดอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าคุณเป็นนักร้อง อ่ะ อันนี้มันเป็นเหมือนทางโลกถูกไหมครับ แต่ มันก็เกี่ยวข้องกับพลังงาน ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับพลังงานหมดนะครับ เสียงของคุณ คลื่นที่คุณทำออกมานะครับ มันเป็นการ มันเป็นการกระตุ้น มันเป็นการส่งออกจากพลังงานนะครับ เออ บางคน พอเวลายิ่งคุณ ใส่พลังงาน หรือถ้าทางโลกเรียกว่ามันอินไปกับมัน ใส่พลังงานไปกับมันอ่ะ คุณจะสัมผัสได้เลยนะครับ เออ คนนี้อินกับสิ่งที่เขาร้อง แนวเศร้ามันกระชากใจออกมาเลย นะครับ แนวฮิล มันก็ดึงคนให้พลังงานกับคนขึ้นไปเลย นะครับ มันทุกอย่างมันล้วนแล้วเป็นพลังงานในสนามนี้นะครับ เออ อ่ะ ขอดูสิบใบเซติคอนนะครับ Queen of Swords มันเป็นเหมือน ความแน่วแน่ ความชัดเจน เออ ฉันชัดเจนกับสิ่งที่ทำที่เป็นฉัน นะครับ ซื่อสัตย์กับตัวเอง มั่นใจ เอ่อ กล้าเลือก กล้าตัดสินใจ Six of Swords มันเหมือนกับคุณ คุณหันหลังอ่ะ คุณ คุณออกเรือเนี่ย ไปในที่ที่คุณ ที่เป็นคุณ นะครับ เอ่อ ตัวตนของคุณนะ นะครับ ที่ที่เป็นคุณ ที่ที่หัวใจเรียกร้องนะครับ มันเหมือนคุณไปช้าๆ แต่คุณก็ไป มันเหมือนคุณไม่เห็นเส้นทาง คุณก็ คุณไปก่อนนะครับ อันไหนที่ไม่ใช่คุณ คุณไม่หันหลังแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มันเหมือนอยู่กับที่มันเหมือนได้แค่มอง แต่เห็นนะ พอจะเห็นสิ่งที่เราจะไปช่องทางกำลังจะที่เราจะออกไป นะครับแต่ตอนนี้ออกแล้วเห็นไหมครับ ไม่รู้ว่าออกมาไกลแค่ไหนอะแต่ฉันออกแล้ว ออกมาคนเดียวก่อนด้วยนะครับ เพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่างเพื่อความเชื่อเพื่อแรงศรัทธาก็ได้ นะครับมันไม่ได้ไปแบบก้าวกระโดดเลยแต่มันค่อยๆไปแบบมั่นคงนะครับ มุ่งมั่นตั้งใจ นะครับการออกไปของคุณคนเดียวนะครับ การออกไปของคุณคนเดียวคุณไปเจอกลุ่มเจอทีมด้วยนะครับ ในอนาคตอ่ะคุณไม่ได้ทำคนเดียว ไม่ว่างานจะเป็นสายฮิวสายใดๆก็ตามอ่ะ คุณมีกลุ่มมีทีม ไม่ใช่ว่าจะต้องตั้งองค์กรหรือใดๆที่มันดูใหญ่โตแต่ มันอาจจะมีคนที่ร่วมเส้นทางเดียวกับคุณนะครับ เออคุยคุณสามารถคุยเรื่องนี้อย่างเปิดอกได้กับบางกลุ่มบางทีม คุยภาษาเดียวกันนั่นแหละ นะครับอืมมันทำให้คุณมีกำลังมากขึ้นในการเดิน เออคุณจะรู้ว่า ไม่มีคุณไม่ได้เดินคนเดียวจักรวาลจะจัดสรรคนที่เป็นพลังงานเดียวกันเข้ามานะครับ support กัน ตอนทำก็อาจจะทำคนเดียวก็ได้เยียวยา healing เออ แต่มีการพบกันนะมีรู้นะว่าคนไหนเป็นคนไหนมีกลุ่มมีทีมอยู่ไม่ได้โดดเดี่ยวให้คำปรึกษากันได้ เออ เจ็ดดาบ นี่ออกหวาน ผมมองว่า เอ่อ การที่คุณเจอกลุ่มเจอเจอทีมเนี้ยนะครับคุณอาจ จะก้าวกระโดดในสิ่งที่คุณเป็น มุมมองของคุณนะมันจะถูกขยายออกไปอีกนะครับ จากก่อนหน้าเนี่ยคุณอาจจะเดินคนเดียวคำตอบมันไม่มีแต่พอเราคุณได้แชร์ได้เอาความรู้ของแต่ละคนน่ะ มาช่วยกันน่ะนะครับมันเหมือนคุณก้าวกระโดดนะครับ อาจจะเป็นครอบครอบครัวทางจิตวิญญาณของคุณที่ส่งเสริมให้คุณน่ะมาทำในเรื่องนี้นะครับ โดยที่คุณไม่รู้นะครับ อ่า กลุ่มทีมทั้งมีตัวตนนะครับที่ support คุณที่กำลังจะเจอและกลุ่มทีมที่เป็นกลุ่มทีมทางจิตวิญญาณที่เป็นพลังงานรูปแบบพลังงาน เป็นครอบครัวทางจิตวิญญาณของคุณนะครับ เออ ที่ให้คุณเข้าเส้นทางนี้ นะครับ อืม ประมาณนี้เนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมมองว่า ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดอะนะครับ มันเหมือนคุณแทรกไปด้วยเป็นผู้รักษาผู้เยียวยานะครับ ไม่ว่าจะทำ ทุกอย่างเลย เสียงของคุณ เอ่อ ภาพการแสดงออก การให้คำปรึกษา การรักษา มัน มันเป็นพลังงานของการเยียวยา การยกระดับนะครับ อืม ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่า คนคนนี้คุณจะต้องพูดอะไรบางอย่าง ขอให้คุณกล้าที่จะแนะนำเขาไปเลย นะครับ ไม่ต้องกลัวถูกกลัวผิด เออ ประสบการณ์ของคุณ เขาอาจจะรอสิ่งนี้อยู่ก็ได้นะครับ อืม ประมาณนี้เนาะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้หากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอพลังงานดีๆแล้วก็วันดีๆกับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ